สำหรับวิธีการเติมบัตร Razer Gold PIN นะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าสู่ระบบในเว็บไซต์ก่อนนะ กดไปที่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย username password ของตัวเองนะ อีเมล password ของตัวเอง แล้วก็ไปที่หน้าเติมเงินนะครับ แล้วก็เลือกที่ Razer Gold PIN นะครับ ซึ่งมันจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันก็จะถูกกว่า บัตร TrueMoney เนาะ บัตร TrueMoney มันหักเยอะนะครับ อ่ะทีนี้ก็กดที่คำว่าเลือกช่องทางนี้นะครับ อ่า มันก็จะมี rate บอกนะครับ ว่าเออได้เท่าไหร่บ้าง เติมบัตรเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับ อืม ทีนี้ บัตรเนี้ยก็สามารถซื้อได้ที่อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ทุกสาขาเลย อืม หรือใครที่สะดวกซื้อในเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถไปซื้อ กับ Razer Razer Gold ได้โดยตรงที่เว็บนี้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ แต่ถ้า จะใช้แบบ Razer Gold เนี่ย ตรงเนี้ยแล้วมันต้องจ่ายผ่านบัญชีธนาคารนะครับ เอ่อ ถ้าต้องจ่ายผ่านบัญชีธนาคารเนี่ย ผมแนะนำว่า มาเติมที่เว็บของเราก็ได้นะครับ แบบพร้อมเปย์ ง่ายง่ายกว่านะครับ ไม่ถูกหักด้วยนะครับ อ่าทีนี้กลับมาที่ Razer Gold PIN เหมือนเดิมนะครับ ก็ใครที่สะดวกไปซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ ซื้อมานะครับ แล้วก็ ใส่ ใส่เลขลงไปนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมมาแล้ว นะกลับมาเลยนะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ ยี่สิบจุดสี่ บาทนะครับอ่ะกดว่างนะครับ เป็นบัตร ห้าสิบ ผมต้องได้เพิ่ม สี่สิบห้า บาทนะครับ เพิ่มเข้าไป กดเติมเงินนะครับ เขาบอกว่ารอ หนึ่งถึงห้า นาทีนะครับ ลองกด refresh ดู เงินเข้าไหม ยังไม่เข้านะครับ รอดำเนินการอยู่ รอสักครู่นะฮะ ก็ลองกด refresh ไปเรื่อยๆนะครับ นะ โอเค เงินเข้าแล้วนะครับ เติมสำเร็จนะครับ ห้าสิบ บาท แล้วก็ยอดยอดเงินอัปเดตแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับวิธีการเติมด้วย Razer Gold PIN ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ